สวัสดีครับวันนี้เชฟกระทะไหม้ดังไปทั่วโลกหรือว่าเชฟกระทะไหม้ไม่ได้ไปปิ้งไปย่างที่ไหนแต่วันนี้เขาเรียกว่ามาอยู่กับอาหารทะเลพร้อมกินได้เลยเนาะ จากคุณแม่ จันเนาะร้านแม่จันก็แล้วกันนี่อยู่ที่ลานจอดรถอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเชฟกระทะไหม้ มาดูคุณแม่บอกว่า เท่าไหร่นะถุง
200จ้ะ
นี่ถุงละ200เขาเรียกว่า
กุ้งเหียดค่ะกุ้งเหียด
กุ้ง เฮียนดูนี่ ครึ่งกิโลที่ครึ่งกิโลแต่ถ้าเป็นตัวเป็นๆน่าจะ2หรือว่า3โล
250
นี่ แล้วก็นี่250ดู ครึ่งกิโลโอ้โห พร้อมกินได้เลยเชฟกระทะไหม้ดูถุงบักใหญ่บักเอฟดูเนาะ คุณป้าบอกว่า
ทานได้เลยค่ะ
อยู่ได้เป็นเดือนเลยเนาะ
นี่อยู่ไม่ได้นานอยู่ได้เป็นอาทิตย์
ไม่ได้นานนี่เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้นานพร้อมกินได้เลยพร้อมรับประทานได้เลยเนาะนี่เขาเรียกว่ากุ้งอ่ะกรอบๆทั้งนั้นเลยเชฟกระทะไหม้มาบอกได้เลยเนาะว่านี่อะไรนี่กะปิก้อนว้าว
กะปิ
นี่เท่าไหร่
80 ยกขึ้นมา80 บาทก้อนหนึ่ง
นี่ ก้อนละ
แต่หอมอร่อย
80 บาทนี่หอมอร่อยนี่ ก็ท่านบอกว่านี่เนาะมีปลามีเขาเรียกว่ามี
ปลาหอม
นี่ ปลาหอมนี่70 บาทเองเนาะ70 บาทแล้วก็นี่อะไรเนาะ
หอย 200
นี่หอยเนี่ย นี่หอยนี่200เนาะไม่ต้องไปมุดน้ำหรือว่าทะเล
เนี่ย550
นี่550นี่1 กิโลใช่ไหมคุณแม่
ครึ่งโลค่ะ
นี่ครึ่งโลโอ้โห
อร่อยจืดเนี่ย
อร่อยมากเลยไม่มีเค็ม
นานๆจะมีขายที
แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้ปูตัวบักเอฟเลยเนาะนี่ขายยังไงเนี่ย
นั่นโล
นี่โล700
700
บาทหรือว่าใครต้องการเนาะก็มาที่ร้านนี้ได้เลยเชฟกระทะไหม้การันตีก็แล้วกัน
จ้าจ้า จ้าจ้า
ว่าที่นี่อาหารทะเลสดและใหม่และก็กรอบด้วยนี่ขายมากี่ปีแล้ว
20 กว่าปี
นี่20 กว่าปีแล้วบอกได้เลยว่าอร่อยมากเชฟกระทะไหม้การันตีว่ามาถูกที่สุดในย่านนี้ก็แล้วกันเชฟกระทะไหม้บอกได้เลย
จะ 30 ปีแล้ว เนี่ยพรุ่งนี้ไปขายนะกุ้งแห้งเนี่ยนะจืดอร่อย
เหรอนี่จืดอร่อยมากเลยใครที่จะทำข้าวต้มเชฟกระทะไหม้การันตีก็แล้วกันเนาะ